ฮัลโหลถ่ายยังโอเคครับวันนี้ก็อยู่กับการแจกมอสกับอีกที่ไม่เช่นเคยกูรู้ไอ้สัตว์ คือแม่ง ไอ้ไฟล์ที่กูอัดไว้ไอ้ ไฟล์เอาชีวิตรอด1 ถึง 10 วันไอ้เหี้ยไปโคตรทรมานเลยแล้วกูเผลอไปลบ กูเผลอลบไอ้สัตว์แล้วกูแม่งก็กู้คืนกลับมาไม่ได้โอเค รู้แค่นี้ก็พอไม่ต้องรู้เยอะ โอเคมาเกี่ยวกับการโอเคถ้าเราเริ่มมาจะมีให้เราเลือกเป็นเผ่ามนุษย์หรือเผ่าเงือก อย่าถาม สายดาบหรือสายธนู อันนี้กูเอาชิ้นนี้เก็บก่อนแม่งไรประโยชน์ไอ้สัตว์ สายธนูอะไรไม่รู้กลัวสายดาบแล้วกัน เช่นเนี่ยมีดาบอีกอันนึงแล้วก็มีดาบอีกอันนึง ไม่ไรประโยชน์เลยสัตว์ โอเคแล้วกูรู้ว่าคุณมาดูเพื่อแบบ ผลปีศาจใช่ปะผมรู้กูรู้ใช่ชัวร์ มันมาดูผลปีศาจกันเลยแล้วกัน นี่ก็ผลปีศาจใช่ไหม ถูกปะน่าจะใช่แหละทำให้หมดเลย คูณหาอะไรรู้เลยนะจะ คนทำคือแม่งทำดีจริงแต่ว่าไอ้มอดเมื่อกี้ไอ้อันก่อนหน้าเนี้ยแม่งดีกว่าเยอะเลยเว้ย ผมจะเตรียมของอีกสักพักแหละโอเคก็กูเตรียมของเสร็จแล้วจริงๆก็ยังไม่เสร็จเพราะว่ามันเหลืออีกตั้งแต่ผลสีเหลืองมาผลสีเขียวเนี่ยต่อไปยาวอีกเยอะ ไม่รู้ผมจะเยอะแล้วนะโอเคผลแรกก็คือผลนี่ไม่รู้ผลแรกเหมือนกัน แดก อ๋อผลแสงนี่เองรอที่ นี่ดาบแสงทำอีกกี่วะ อะไรวะ เชี่ยเนี่ย อู้วาร์ปได้แกม นี่พระอาทิตย์อ่ะ เชี่ยเนี่ยแล้วนี่ก็คือการเก็บ แล้วก็เปิด แล้วเก็บ ไม่มีเชี่ยเลย ผลต่อไปก็คือผลบาเรีย อันนี้ค่อนข้างชอบใช่ผลบาเรียวะใช่ตีมึงดูมึงดู นี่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  กูใครไม่ชอบบ้างล่ะจริงเปล่า นี่แล้วก็อันนี้อะไรวะ เป็นนี่ ลูมบาเรียหรืออะไรไม่รู้ บาเรียรอบตัวรู้แค่นั้นก็พออันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้การเปิดปิดเหมือนเดิม ผลต่อไปก็คือผลอะไรวะ ไอ้ผลนี่คือผลอะไรอ่ะ ผลหายตัวผลทำให้กูแหกปาก เชี่ยเนี่ย ฮะ อะไรวะ สรุปคืออันนี้ไม่รู้เรื่อง ผลต่อมาก็คือผลอะไรวะ ฮะ ผลฟินิกส์อะ ผลพิษ ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่เห็น คืออะไรของมึง เหี้ยยังกระหำ อะไรเนี่ย ยิงพิษได้โอเค นี่น่าจะเป็น skill เกี่ยวกับพิษนะครับเดี๋ยวนะลองก่อน เชี่ยเนี่ยอะไรไม่รู้แหละน่าจะพิษรอบข้างโอเค กดติ๊กถูกไป ปิง นี่แหละวะก็ได้เป็นปล่อยพิษนู่นนั่นธรรมดาแหละไอ้ผู้ใช้ผลพิษอะอะไรผมเคยดู อันนี้คือผลอะไรเอ่ย อ๋อผลของลูฟี่ฮะ เชี่ยนกกระยุง คือนกกระยุงวะ อะไรวะเกียร์สองเหรอ ไม่มีอะไรเลย สรุปคือนี่มันทำอะไรไม่ได้เลยก็ดูนี้ดิ อะไรวะ ฮะ ทำอะไรไม่ได้หมดเลย เพื่ออะไรวะมีเพื่ออะไรวะฮะ แต่ว่าผลมาเยอะนะ ผลมันหยับเยอะมากแต่ว่าใช้อะไรไม่ค่อยได้ อันนี้คือผลไฟ ว้าวผลไฟเจ๋ง ก็อะไรวะ นิ้วขี้อะ เชี่ย ยิงไฟจะนิ้วได้เอ้ยแจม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  เดี๋ยว เฮ้ยหวัดดีเลยหนูทดลองที่ดาบเชี่ยนะ แกไปขี้ไปซะกูถือของได้ไหมอ่ะ โอ้ถือของจากกูระยะไกลได้อีกโอ้โหว้าวเอาไปว่าการถือของก็ไม่มีอะไรประโยชน์อะไรกับเรามากเพราะฉะนั้นตายไปเถอะ ปิ้ว เกินนี่เจ๋ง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  อะไร อะไรวะ เศษขี้ขี้อะ น่าจะเป็น skill อะขี้อะไรสักอย่างไม่รู้เลยอันนี้ก็เป็นอุกกาบาตอะ อะไรไม่รู้เลยอันนี้คือการขี่นาคี การขี่นาคี ชัวร์ชัวร์ ช่วยเนี่ยต้องแบบใช้ในพื้นที่โล่งๆโล่งๆหน่อยนะครับ สำเนียงอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยชักโอ้โหแค่นี้เครื่องกูแหลกเลยวะ อันนี้คือหิ่งห้อยอะคี ปิ้ว ไม่มีอะไรขึ้นอันนี้คือวงไอ้วงอะไรไม่รู้แหละ นี่คอยดูคอยดูคอยดู skill นี้มันดีสุดละทำเครื่องกูพังเนี่ย เก็บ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  ผลต่อมาคือผลอะไรไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน ยอมแล้วกูจำไม่ได้ กินฮะ ผลอะไร ผลเป็นลูกหัวใจอะ อะไรวะทุกคนมันยิงหัวใจได้ ค่ะ ฮะ หอยสามตาอ๋อหอยสองตัว นี่คืออะไรวะ ตายซะ อันนี้เป็นเนี่ยผลหัวใจเหรอผลอะไรวะผลผสมพันธุ์ ไม่รู้แหละ อันนี้คืออะไร โห skill แรกแรงเลย อันนี้ก็ไม่รู้แหละ ผลต่อไปอย่างเร็วยิ่งยวดผลคล้ายๆก้อนขี้ไม่รู้ผลอะไรเหมือนกันใครรู้คอมเมนต์หน่อย หรือ ผลตัวตุ่นนะ ไม่รู้แหละผลอะไรไปที่รู้บางหน้าจอกูไม่เอา อันนี้ผลอะไรอ่ะ เอกซันจิ อะไรผลประตูอ่ะ ฮะ ผลอะไรวะ ผลกง ผลอะไร ฮะ ผลอะไรวะไม่เคยเห็น นี่คือผล ผลมนุษย์ ก็แดกไปมันก็เป็นมนุษย์อ่ะหรือว่าเป็นควายบรรลุงมาคน อันนี้คือผลของชอปเปอร์ทำไมมองไม่เห็นวะเนี่ย เนี่ยเซ็งตรงเนี้ยเนี่ยเซ็งตรงเนี้ยอันนี้คือ เชี่ยหรอวะ อู้เชี่ยตัวโคตรใหญ่เลย โอเคตัวต่อไปไม่ผลต่อไป ไปอย่างไวยิงแบบเพราะยังไม่อยากแบบรีวิวนานอะไรเงี้ย ผลนี้คือผล อะไรวะ ฮะ ระเบิดด้วย อะไรอ่ะไหนดูดิ โอ้แรงอยู่นะแรงอยู่นะ ดึงดึงดึงอ้าว 1.18 อะไร อะไรวะ ไม่รู้แหละผลต่อไป อันนี้คือผลอะไรอ่านไม่ออกละเดี๋ยวอ่านออกมาอะไรมาบอกกันแล้วกัน ผล อะไรผลเกาะเหรอ ก็ไม่น่าใช่นะผลหน้ากากกับผลอะไร ผลอะไรอ่ะ ฮะ ผลเหล็กอ่ะ นี่อะไรลูกกระโดดแล้วก็ ปิ้ว ฮะ อะไรวะ ผลอะไรวะทุกคนใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะกูไม่รู้เลยอ่ะ อันนี้ปืน ตายซะ damage แรงอยู่ มัวเลือด damage เลือดมัน10เองจะเป็นแรงแล้วไง อันนี้คือผลในที่จำไม่ได้เหมือนกันแหละช่างมาเถอะกินเข้าไปแล้วก็ อะไรวะ คืออันนี้นี่คืออะไร ฮะ อะไรวะไปหนึ่งขอเช็คอีกทีหนึ่ง ฮะ อะไรวะ อะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย ไม่รู้เลยคืออะไรแต่ตายเหอะ ตีไม่เข้าก็นี่จบไปซะ ผลต่อไปก็คือผลกิโลกิโลอันนี้พอรู้จักอยู่ แต่จำไม่ได้ว่าใครใช้ ไม่มีพลังหัวควยเลย อันนี้คือผลอะไรอ่ะ แมกมา แกไปขี้ไปซะ เฮ้ยแต่นี้มัน อันนี้ไม่รู้ skill อะไรต่อยไฟปะต่อยไฟปะ ไม่ใช่ต่อยไฟ อันนี้อะไรมือ อุ้ยค้างเป็นไรค้างอ่ะ มือโอ้ ดอกเดียวตายก็แรงอยู่นะ และ skill ที่เป็นรูปลาวาปะทุนี่มันคืออะไร เจ๊ อะไรวะ ไม่มีอะไรเลยนะครับสรุปง่ายคืออย่างนั้นไม่มีอะไรเลย อ๋อไม่รอบข้างเราเป็นลาวาแล้วทำให้เครื่องกูพังนี่เอง ให้กูออกไปเถอะ ฮะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไร ที่เกิดอะไรขึ้น เชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ โอเคผลต่อไปอย่างเร็วยิ่งยวด โอเคผลอะไรเนี่ย ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ดูก่อน ไม่รู้อะ ผลว่าป่ะ ก็ไม่น่าใช่ ไอ้ผลอะไรอันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ ก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน ผลต่อไป อย่างเร็วยิ่งยวด นี่คือผลอะไรเอ่ยเดี๋ยวซิ กิน ผลรูม รูมมันก็มีแค่นี้ไอ้เหี้ยโคตรแคบเลย ปิ้ว อะไรวะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นรูมเหมือนกันไม่รู้ว่ารูมมีความสามารถอะไรบ้างนะ ผลต่อไปคือผลอะไร ผลไดมอนด์หรือเปล่า ใช่ผลเพชรนะไอ้คิสิต ไอ้ที่คนมันไอ้คนอีกคนนึงมาใช้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันเอาไว้ skill หาย skill ประมาณละใช้ เป็น diamond ทั้งตัวถูกไหม ตัวเชี่ย โอเคผลต่อไปคือผลนี่ผลอะไรไม่รู้จำไม่ได้ กิน ผลอะไรผลพระชัวร์ ชัวร์ น่ารอจริง น่ารอจริง โอเคผลพระก็ประมาณนี้ไม่รู้ใช้อะไรได้ดูดิ ฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผลพระมันทำหอยอะไรได้ เอาละไอ้อันนี้ไดมอนด์มาไงวะอะไรจะบัก บ่อยจริงๆนี่คือผลอะไรโกมุโกมุ ไม่น่าใช่นะเพราะก็ผลโกมุโกมุอะไรวะ ผลเคสฉีดยา อะไรวะ คืออะไร แม่งเข็มฉีดยาเท่าแขนฉีดทีแขนบานฉีดตูดทีตูดบานนะบอกเลย อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันคืออะไร ผลต่อไปก็คือผล อะไรวะ ฮะ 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 อะไรวะเดี๋ยวปรับ โอเคเดี๋ยวนะมันคือผลอะไรอ่ะ อะไรวะ ฮะ ผลอะไรวะ แล้วกูไม่รู้ผลอะไรแล้วกันนะ อันนี้ผลอะไร ผลปืน อ๋อ เหมือนจะรู้แต่ก็ไม่รู้ อะไรอะ แขนกูใหญ่ขึ้นนะ อะไรวะ ไม่รู้เลยผลอะไร โอเคเก็บ ใกล้จะเสร็จแล้วไปไม่ต้องห่วงจะไม่จบยังเหลือเยอะ โอเคฮะ นี่คือผลมังกรใช่ไหมที่มันเป็นมังกรเทียมของไอ้ เด็กนรกนั่นเด็กเข้าไป นี่ใช่ผลมังกรจริงด้วย ก็ นี่การบินเนี่ย อะไรวะ เอาขึ้นไปอ่ะ อะไรไม่รู้แต่ที่รุ่นบังหน้าจอ แค่นี้แหละผลเนี่ย อันนี้คือผลน้ำแข็งปะวะจำไม่ได้จำไม่ผิดนะเดี๋ยวเราขอเตรียมผลมาก่อน ผลนี้ต้องเตรียมเนื้อนี่ แล้วก็นี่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 ครบ กิน ผลอะไรอ่ะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก น่าจะเป็นผลสายฟ้าของ god Enel นะ อะไรวะ skill นี้ไม่รู้ใช้ทำอะไรนะ แล้ว skill นี้คืออะไร หลุมดำอ่ะ black hole เอาแล้วมันระเบิดตรงกุย โอเคอะ ผลต่อไปก็คือผลนี่ ผลอะไรไม่รู้แหละ แต่ให้รู้น่าสนใจ ผลอะไรวะ ผลสั้น อ๋อผลสั้นอ๋อ เพิ่งรู้เนี่ยผลสั้นไอ้เหี้ย เดี๋ยวดู สงสัย skill นี้ใช้ไม่ได้นะ โอ้คลิปเดียวเกือบ20 นาที เชื่อไหมท่านผู้ชม นี่ผลสั่นเนาะรู้แค่ก็พอ โอเค ผลต่อไปก็คือผลน้ำแข็งปะวะเนี่ย เอากระบองเพชรมาทำหอยเลยล่ะ ไปจะผลน้ำแข็งนะอาจจะส่วนผลน้ำแข็ง กิน ใช่ผลน้ำแข็งกินด้วย แจม เอ้าไม่ได้อะ อะไรวะ ไปเดี๋ยวทำไมมันเกิดบนหัวกูวะ อะไรวะเนี่ย กับผลน้ำแข็งลูกแห้งก็พอเนอะอันนี้คือดาบน้ำแข็ง ตีใครไม่ได้เลย skill ที่เป็นนก ดีเท่ดิ อันนี้คืออะไร อ๋อทำให้ตัวอื่นติดน้ำแข็งอะ ก็อันนี้ผมเฮ้ยผมชอบผลน้ำแข็งนะเก่ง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  ผลน้ำแข็งสวยเลย อันนี้ก็ผลต่อมาคือผลอะไรไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน ผลไดโนเสาร์ ไม่อยากแปลงร่างอะไรอะคือผมกวนบั๊กอะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นอะ เออรู้แค่ก็เพราะว่าเป็นผลไดโนเสาร์ก็พอแล้วเนาะ ผลต่อไปคือผลอะไรจำไม่ได้จำหน้าตาไม่ได้ ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าฮะเอาออกมาเลยแล้วกันจะแบบเร็วๆ กิน มังกรของไคโด ก็ ผล ฮะ อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย เออเออเออผลมังกรก็พอมีประโยชน์อยู่บ้างนิดนึง เนสนึงผลต่อไปคือผลเนี่ย ผลล่องหนป่าวะ ใช่ผลล่องหน ฮัลโหลไอ้เหี้ยไม่รู้จะไม่ถ่ายอะไรสัตว์ โอเคผลนี้ยังไม่จบเนาะ อย่างแรกเลยคือการล่องหน ล่องหนละเออ นี่คือ ยิงอะไรสักอย่างออกไป ฮัลโหล เออล่องหน ยิงดิ ปิ้ว เห็นไหมยิงไปละ โอ้น่าเบื่อจริงๆ <coughs> ไปเสียงแหบหยุดไปแค่แป๊บเดียว โอเคผลต่อมาคือผลอะไรเอ่ย กินฮะ ผลอะไรวะผลขี้อะ น่าจะผลทรายนะ ใช่ปะ ผลทรายปะ อะไรวะ ไม่รู้ว่าผลอะไรเหมือนกัน โอเคครับผลต่อมาคือผลเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ skill เนี่ย น่าจะผลทรายแหละ เออใช่ผลทราย โอเคฮะ ผลต่อมาเลย นั่นคือผลเนี่ยกิน ฟินิกซ์ ใช้ไปเลย เฮ้ย ออกมาจากทรายสิเว้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยเหยียบทีคือบรรลัยเลยอะ แม่งอยู่กับผลมืดอีกนะผลมืดก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ แกเป็นนกต่อเออ แกเป็นนกสิ เฮ้ย ใส่แล้วก็ skill หอยอะไรไม่รู้ โอเคฮะอันนี้คือ ฮะ อันนี้คือแบบ เนี่ยมันก็จะมีปีกมาเหมือนเดิม นะครับ <coughs> โอ้ยเจ็บคอเว้ย ผลต่อไปคือผล กูรีวิวยังว่าผลเนี่ยเดี๋ยวนะเหมือนเคยรีวิวแล้วนะผลเนี่ย กูยัง ลงกินเข้าไปเลยนี่คือผล นกเหรอ ใช่ปะ ผลนกเหรอผลอะไร ก็ผลอะไร ไม่รู้ผลอะไรน่าจะผลนกกันแหละ ผลอะไรวะ โอเคเนี่ยผลต่อไปคือผลยีราฟ ชื่อผลโคตรหล่อเท่เลยกินเข้าไป ก็ตรงตัว กลายเป็น ทำไมกูมองไม่เห็นวะ ฮะ ใช่ไปแต่อันนี้คือเป็นยีราฟอันนี้ก็เป็น skill เหมือนในอันเมื่อกี้เลยที่มันให้ดูไปเมื่อกี้เป็นการยิงอะไรไม่รู้ออกไปนะครับ จบอย่างรวดเร็วและยิงจวด ผลต่อไปคือผลอะไรไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน ผลอะไรวะให้ดูกัน ผลกระทิงเหรอ แล้วก็ผลกระทิงแล้วกันเนาะอย่าเอาอะไรมาก ผลต่อไปก็คือผลของไอ้หนวดดำนะอันนี้พอจะจำหน้าตาได้อยู่ผลหนวดดำอ่ะ ผลดำปืดนะครับ อะไรวะ โอ้โหโอ้ ออกเป็นการดูดเว้ย แม่งรอสักเครื่องกูแทบพัง มีอะไรอ่ะ เป็นการดูดเหมือนกัน skill การดูดนะครับแต่ว่ามันไม่ดูดแบบ ลึกล้วงลึกอะไรขนาดนั้นนะมันก็แบบดูดแล้วแบบที่มันอยู่ละแวกรอบๆเรานะ อันนี้คืออะไร ขี้ร่วงมาจากฟ้า ขี้สีดำโอเค ผลต่อไป ผลสุดท้ายแล้ว ผลสุดท้ายแล้ว เฮ้ยผลสุดท้ายแล้วโว้ย โอเคผลนี้คือผลอะไรเอ่ย กิน ผลของพลเรือเอกที่ตาบอดนะฮะจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน นี่คืออะไรยกดินขึ้น ใช่ไหมจำผิดอ่ะ นี่ แล้วก็ล่วง นี่อะไร ทำให้ล่วงใช่ไหมใช่นี่ทำให้ล่วงเอา โอเค กดจวดทำไมเนี่ย โอเค ผลต่อไปกันเลย หมดยังวะ มอไซค์ก็ขับดีเหลือเกิน น่าจะหมดแล้ว หมดยังอ่ะ หมดแล้วแหละหมดแล้วแหละอ่ะมาดูส่วนของกล่องสุ่มผลกันบ้างดีกว่าครับ ต้องมีกุญแจ กูสอนค่ากุญแจเลยแล้วกัน กุญแจต้องใช้ทองเว้ยนี่ทอง มาเนี่ย นี่ด้วยโทษครับ วิธีการครับ อีคิดว่าหน้าตาดีก็ช่วยสวยไงวะ เฮ้ยคิดว่าน่ารักไง วางนี่ได้กุญแจละสัก3 ดอกเลย เราจะวางงี้ไม่ได้นะเราต้องกดค้างในการวาง นี่แล้วก็เดินเข้าไปใกล้แล้วก็กด ก็ได้ผลมา กดค้างสิแล้วกด เดี๋ยวดิ ผลอะไรวะเนี่ยสีขี้เลย อันนี้ก็จะได้ของแรกกว่าเดิม หรือว่าไก่กว่าเดิมกูไม่รู้ โอเคแรผลน้ำแข็ง ไอพอเล่นจริงอยากได้ผลน้ำแข็งก็ดันไม่ได้ โอ้ย โอเคฮะ ยังไม่จบใจเย็น โอ้ยทำไมคลิปมันยาวอย่างงี้วะโอเคฮะอันนี้คือส่วนของดาบ ก็เยอะอยู่ นี่คือของคอกคูไดใช่ไหมไอ้มันเป็นมือตะขอ ก็ไม่มีอะไรมากก็ damage 15 damage 10 damage 8ท่อแล้วก็โน่นนี่นั่นมา damage 2นี่ damage 20เอาดิ จำได้ว่ามีใช่ไหมเสื้อจำได้มันมีอยู่ไม่มีฮะ เรามีอะไรเพิ่มไหม มันจะมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวเนาะ อันนี้คือชุดเกราะของเป็นของแฟรงกี้นะครับ โอ้โหใช้ทีเครื่องกูโอ้ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ใช้ให้ดูหรอก อะไรต่อไป ส่วนของไข่ ไข่ดูนิดเดียวพอมันไม่รู้เยอะไม่เยอะคือ พื้นที่ในโทรศัพท์เริ่มร่อแร่แล้ว โอ้โหเยอะเลยเยอะเลย โอเคอันนี้คือแบบอยากรู้อะไรก็ไปลองเล่นเอาเองเนาะไม่ให้ดูเยอะขนาดนั้น กูติดอ่างละ เชี่ยเนี่ย ไอ้ฟันหลอยหนวดดำไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย ผู้จัดผลฟินิกซ์ฮะ มาโก้ เชี่ยกวนอังกฤษออก <laughs> โอเคฮะก็แค่นี้มั้ง แค่นี้ไหม ก็แค่นี้แหละ ให้ดูแค่นี้ก็พอเหนื่อยกูเหนื่อย นี่คือฮาคินะครับมันมีวิธีฆ่าวิธีนู่นนี่นั่นอยู่ ก็กดใช้กดค้างแค่นั้นแหละแค่ใช้กดค้างแค่นั้นแหละ เนี่ยแค่กดค้างแค่นั้นแหละแค่เราจะเป็นสีดำเพราะ skin ผมเป็นตัวสีดำก็เลยมองไม่เห็น ก็บ๊ายบายครับ